สหกรณ์การเกษตรสามชุกจำกัด จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยการควบสี่สหกรณ์เข้าด้วยกัน สหกรณ์การเกษตรสามชุกจำกัด สหกรณ์ขายข้าวสามชุกจำกัด สหกรณ์ที่ดินหนองผักนาคพัฒนาจำกัด สหกรณ์เกษียวหนองสะเดาจำกัด ตั้งอยู่เลขที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าทับสอง หมู่ที่ หก ตำบลสามชุก อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี โดยมีคำขวัญประจำอำเภอคือ หลวงพ่อมุ้ยลือนาม หลวงพ่อดำศักดิ์สิทธิ์ ท่าจีนคือชีวิต แหล่งผลิตเกษตรกรรม วัฒนธรรมร่วมใจ ทานน้ำใส บึงละหาร สหกรณ์การเกษตรสามชุกจำกัด มีการดำเนินการโดยคณะกรรมการ สิบห้า ท่าน เจ้าหน้าที่ สิบห้า ท่าน โดยได้รับความร่วมมือจากสมาชิกเป็นสำคัญ
ฉันนางสมบัตินวลศรีผู้จัดการสหกรณ์เกษตรสามชุกจำกัด สหกรณ์แห่งนี้ได้ดำเนินงานมา สี่สิบ กว่าปีแล้ว ดูแลสมาชิกนะคะ สี่พัน กว่าคน ปัจจุบันนี้สหกรณ์ได้ช่วยเหลือสมาชิกเรียกว่าช่วยเหลือได้อย่างครบวงจรนะคะ ทั้งในเรื่องธุรกิจสินเชื่อนะคะ ก็คือการให้เงินกู้ประกอบอาชีพนะคะ ได้มีการจัดสินค้ามาจำหน่ายให้สมาชิก สมาชิกมีต้องการสินค้าอะไรสหกรณ์ก็จัดหามาได้ความต้องการนะคะ นอกจากนั้นก็ยังทำธุรกิจเกี่ยวกับการรวบรวมรวบรวมข้าวนะคะ แล้วก็แปรรูปข้าวเปลือกขายเป็นข้าวสารนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานี้นะคะ จะเห็นว่าสมาชิกนั้นให้ความร่วมมือสหกรณ์ดีมากนะคะ ทำให้สหกรณ์แห่งนี้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งสหกรณ์ก็ให้ความสำคัญนึกอยู่เสมอว่าที่สหกรณ์แห่งนี้นะคะก้าวมาถึงระดับนี้ก็เป็นเพราะสมาชิกนะคะ เราได้สมาชิกที่ดีนะคะ ให้ความร่วมมือกับสหกรณ์ทุกเรื่องนะคะ ฉะนั้นสหกรณ์เองจะต้องนะคะ ตระหนักเสมอว่านะคะ เราจะทำยังไงให้สมาชิกนั้นนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความมั่นคงนะคะ ในอนาคตภายภาคหน้านะคะ สหกรณ์เองนั้นนะคะ ก็จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการบริการนะคะ การบริการสมาชิกนั้นนะคะ เราต้องบริการสมาชิกให้ได้ มีคุณภาพ นะคะเพื่อเป็นการดึงดูดชักจูงสมาชิกให้อยู่กับเรานานๆนะคะ ซึ่งในส่วนนี้นะที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่าสหกรณ์นั้นนะคะก็สามารถทำได้เป็นอย่างดีแล้วก็สมาชิกก็พึงพอใจนะคะทำให้สมาชิกนั้นนะคะมาร่วมมือนะคะนอกจาก ร่วมในด้านธุรกิจแล้วนะก็ยังร่วมเรื่องเงินทุนเป็นอย่างดีด้วยนะมีเงินก็มาฝากที่สหกรณ์นะคะมาซื้อสหกรณ์กันนะคะแล้วเมื่อสหกรณ์มีกำไรเนี่ยนะคะก็มีการจัดสรรเป็นเงินปันผล มีเงินเฉลี่ยคืนแล้วก็มีสวัสดิการเพื่อสมาชิกเป็นอย่างมากนะคะซึ่งณขณะนี้เราจะเห็นว่าสหกรณ์สามชุกเนี่ยค่ะก็นะคะอยู่อย่างมั่นคงแล้วและสมาชิกเองนั้นนะคะก็อยู่สุขสบายดีแล้วเพราะต่างคนต่างช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ ก็อยากจะฝากขอบคุณนะคะอยากจะฝากขอบคุณทุกๆฝ่ายเลยนะคะที่ได้ช่วยกันทำงานนะคะ เออด้วยความซื่อสัตย์จริตแล้วก็นึกถึงประโยชน์ส่วนรวมเห็นสมาชิกเอ่อเป็นเรื่องสำคัญเนี่ยนะคะ ก็ทำให้ การดำเนินงานของสหกรณ์ในปีที่ผ่านมานะคะก็อยู่ในระดับที่น่าพึงพอใจนะคะแล้วก็สมาชิกเองนั้นก็ได้ประโยชน์จากสหกรณ์อย่างเต็มที่นะคะก็ขอก็ขอขอบคุณก็ให้ทุกทุกฝ่ายนะคะช่วยกันทำงานเพื่อสหกรณ์ต่อไปนะคะ
สวัสดีครับ พี่น้องชาวสหกรณ์ทุกทุกท่านครับ ผมนายวศินทร์ทองสุข ประธานคณะกรรมการสหกรณ์การเกษตรสามชุกจำกัด ได้มาพบกับพี่น้องชาวสหกรณ์วันนี้ ก่อนอื่นจะขอกล่าวประวัติสหกรณ์การเกษตรสามชุกสักเล็กน้อยนะครับ สหกรณ์การเกษตรสามชุก จดทะเบียนก่อตั้งตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จดทะเบียนเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยการรวมกันของสหกรณ์สี่แห่ง มีสหกรณ์สามชุก สหกรณ์ขายข้าวสามชุก แล้วก็สหกรณ์ ที่ดินหนองผักนาค สหกรณ์กระเสียวหนองสะเดาจำกัด ทั้งหมดนี้รวมกันโดยใช้ชื่อสหกรณ์การเกษตรสามชุกจำกัด มีสำนักงานตั้งอยู่เลขที่ สี่เจ็ดเก้าทับสอง หมู่ที่หก ตำบลสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี แรกเริ่มมีสมาชิกไม่กี่ร้อยคน ดำเนินดำเนินงานตั้งแต่ปี สิบแปด ถึงปัจจุบันมีสมาชิก สี่พันสองร้อยแปดสิบสี่ คน มีทุนเรือนหุ้นทั้งหมด สามร้อยสิบสอง ล้านบาทเศษ มีเงินฝาก สองร้อยสามสิบสอง ล้านบาทเศษ มีทุนดำเนินงานทั้งหมด เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท มีกรรมการ สิบห้า คน พนักงานลูกจ้าง สิบห้า คน ดำเนินธุรกิจหลักๆ ห้า ประเภท มีหนึ่ง ธุรกิจให้สินเชื่อ ก็คือให้สินเชื่อด้าน การเกษตรทั้งเงินทุนและก็อื่นๆให้กับสมาชิก สอง ธุรกิจจัดหาสินค้ามาจำหน่าย เรื่องสินค้าจำหน่ายนี้ก็มีทั้งปุ๋ยยาปรับศัตรูพืชข้าวสาร แล้วก็เครื่องอุปโภคบริโภคทุกชนิดนะครับ สาม ธุรกิจรวบรวมผลผลิต ก็รวบรวมผลผลิตจากที่พี่น้องสมาชิกที่ผลิตได้ก็มารวบรวมให้กับสหกรณ์นะครับ สี่ ธุรกิจแปรรูปสหกรณ์การเกษตรสามชุกมีโรงสีสำหรับแปรรูปข้าวเปลือกให้กับสมาชิกนะครับ ห้า ธุรกิจบริการต่างๆ ก็คือรับชำระเงินทั้งค่าน้ำค่าไฟและก็ประกันชีวิตต่างๆนะครับ ก็บริการให้กับสมาชิก สหกรณ์มีความสำเร็จเข้มแข็งได้ เพราะมีความสามัคคีของคนในสหกรณ์ก่อน กรรมการพนักงานสมาชิกมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน มีความขยันประหยัดซื่อสัตย์สุจริตของบุคลากร มีระบบการทำงานที่ดี สหกรณ์สามชุกที่ประสบความสำเร็จก็ด้วยสมาชิกเชื่อมั่นไว้ใจจึงให้ความร่วมมือกับสหกรณ์มาก สหกรณ์สามชุกให้บริการสมาชิกดุจเหมือนญาติพี่น้องนะครับ ดูแลติดตามความเป็นอยู่ของสมาชิกมาโดยตลอด สุดท้ายนะครับ ก็ขอฝากให้พี่น้องชาวสหกรณ์ทุกท่านนะครับ จงใช้บริการของสหกรณ์และก็เชื่อมั่นในสหกรณ์ในนามของสหกรณ์การเกษตรสามชุก ก็ขออวยพรให้กับพี่น้องชาวสหกรณ์ทุกๆท่านนะครับ จงประกอบอาชีพในด้านการงานจงประสบความสุขความสำเร็จในทุกๆด้านทุกประการด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สหกรณ์การเกษตรสามชุกจำกัด มีความภาคภูมิใจที่ได้ขับเคลื่อนองค์กรแห่งนี้ให้ประสบความสำเร็จมากมาย อาทิเช่น ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โล่เกียรติยศ ระบบการควบคุมภายใน จากกรมตรวจสอบบัญชีสหกรณ์ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โล่พระราชทานสหกรณ์การเกษตรทั่วไปดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม จากสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามราชกุมาร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม โล่เกียรติคุณแด่นางสมบัตินวลศรี ผู้จัดการสหกรณ์ดีเด่น จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โล่เกียรติคุณโครงการขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในสหกรณ์ จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โล่เกียรติคุณสหกรณ์ดีเด่นด้านการใช้ข้อมูลทางการเงินการบัญชีในการบริหารจัดการระดับประเทศ จากกรมตรวจสอบบัญชีสหกรณ์ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โล่เกียรติคุณสหกรณ์ที่มีคุณค่าแห่งปีจากสถาบันวิชาการด้านสหกรณ์ เมื่อพูดถึงความสำเร็จของสหกรณ์การเกษตรสามชุกจำกัด จึงหมายถึงหัวใจของความเป็นสหกรณ์ที่ประกอบด้วยสมาชิก คณะกรรมการดำเนินการ และฝ่ายจัดการ ที่ทุกคนทุกฝ่ายร่วมแรงร่วมใจ รู้บทบาทหน้าที่ของตนเอง ช่วยเหลือเกื้อกูล และขับเคลื่อนสหกรณ์แห่งนี้ให้เดินไปสู่เป้าหมายที่จะสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับสมาชิกทุกคน เพื่อประโยชน์ของมวลสมาชิกและชุมชนเป็นที่ตั้ง กว่าหลายสิบปีที่สหกรณ์แห่งนี้ผ่านร้อนผ่านหนาวอุปสรรคต่างๆนานา จากสมาชิกรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจของสมาชิก คณะกรรมการดำเนินการและฝ่ายจัดการ คือรากฐานสำคัญของความเข้มแข็งในการพึ่งพาตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ที่จะทำให้สหกรณ์แห่งนี้ข้ามผ่านสิ่งต่างๆมาจนถึงวันนี้ และจะยังยืนหยัดสร้างรากฐานเพื่อขยายกิ่งก้านสาขา เปรียบดังสมาชิกรุ่นต่อๆไป ของสหกรณ์การเกษตรสามชุกจำกัด